สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลหัวจะปวดวงในเผยแมนซิตี้คลั่งแล้ว เตรียมทุ่ม 60 ล้านปอนด์หวังปาดหน้าคว้าตัวเครเฟนตูรามแข่งกับลิเวอร์พูลมีรายงานข่าวล่าสุดที่ดูเหมือนว่า อาจจะไม่ใช่ข่าวดีเท่าไหร่นักสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังมีรายงานว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นถึงกับอดรนทนไม่ไหวแล้วกับฟอร์มการเล่นของทีมที่ไม่ชนะใครมาแล้วถึง 3 นัดติดต่อกันหลังจากที่เพิ่งทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปมา 3-3 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและจากฟอร์มของทีมในตอนนี้ทำให้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมองว่า ทีมของพวกเขานั้นจำเป็นจะต้องเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองกลางรายใหม่ เข้าสู่ทีม โดยด่วนที่สุด ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยและเครเฟนตูรามนั้นก็คือผู้เล่นที่แมนซิตี้อยากได้ตัวเข้าสู่ทีมมากที่สุดในเวลานี้โดยในตอนนี้ทางด้านของเครเฟนตูรามกองกลางทีมชาติฝรั่งเศส ในวัย 22 ปีซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของลิลิยงตูรามตำนานทีมชาติฝรั่งเศสนั้นกำลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต่างก็อยากได้ตัวกองกลางรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยล่าสุดก็เป็นทางด้านของดิดิเยร์ ดิกาดอดีตโค้ชสโมสรนิสนั้น ก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าตูรามนั้นน่าจะย้ายทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ค่อนข้างแน่และเท่าที่ตัวของเขานั้นได้ทราบข่าวมาจากสายข่าววงในของสโมสรนิสนั้นก็ดูเหมือนว่าทางด้านของแมนเชส เตอร์ซิตี้นั้นชื่นชอบในพรสวรรค์ที่มหัศจรรย์ของเครเฟนตูรามเป็นอย่างมาก และเตรียมที่จะทุ่มค่าเหนื่อยก้อนโตจำนวนมากถึง 60 ล้านปอนด์สำหรับดีลการย้ายทีมในครั้งนี้โดยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เชื่อมั่นว่าค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้จะเป็นค่าตัวที่ทำให้สโมสรนิสนั้นไม่อาจปฏิเสธได้โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทางสโมสรนิสนั้น พร้อมที่จะปล่อยตัวเครเฟนตูรามออกจากทีมในช่วงวัดตลาดหน้าหนาวนี้ ถ้าได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า 45 ล้านยูโรซึ่งทางลิเวอร์พูลนั้น ก็เป็นทีมที่ติดตามดีลการย้ายทีมในครั้งนี้มาเป็นเวลานานแล้ว และพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวจำนวน 45 ล้านปอนด์ให้ตามที่ทางสโมสรนิสนั้นต้องการแต่จากการที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเตรียมทุ่มค่าตัวที่บ้าคลั่งก่อว่า 60 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ก็อาจจะทำให้ลิเวอร์พูล อาจจะต้องพบกับความยากลำบากในดีลนี้เข้าให้แล้วเพราะเชื่อได้ว่าถ้าหากมีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากแมนซิตี้ยื่นเข้ามาที่นี้จริงๆแล้วและก็เชื่อได้ว่าทางสโมสรนิสนั้นจะยินดีที่จะปล่อยตัวกองกลางรายนี้ไปให้กับแมนซิตี้อย่างแน่นอนแต่ถึงอย่างนั้นในตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่ข่าวที่ออกมาจากอดีตผู้จัดการทีมนี้เท่านั้นและยังไม่มีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาจากสื่อหลักเจ้าดังต่างๆออกมาแต่อย่างใด ดังนั้นดีลนี้ยังไม่แน่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยื่นข้อเสนอจริงหรือไม่แต่สำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นเฝ้าติดตามดีลนี้มานานแล้ว ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์และยกให้เป็นดีลตัวเลือกแรกในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ ดังนั้นต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้ รอยคีนและเจมี่คาราเกอร์เชื่อว่าฤดูกาลนี้แมนซิตี้จะไม่คว้าแชมป์แต่ทีม ที่มีโอกาสน่าจะเป็นอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลหลังจากที่เกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดสุดสัปดาห์นี้เพิ่งจบลงไปหมาดๆและปรากฏว่า ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนั้นต่างก็สามารถเก็บชัยชนะได้ด้วยกันทั้งคู่ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์เก่านั้นสะดุดทำแต้มหล่นอีกครั้งด้วยการเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปแบบสุดมัน3-3 ทำให้ตอนนี้แมนซิตี้ทำได้แค่เสมอคู่แข่ง3นัดติดต่อกันในลีก ซึ่งถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ทำให้ หลายฝ่ายมองว่าฤดูกาลนี้แมนซิตี้อาจไปไม่ถึงฝั่งฝันในการสร้างสถิติคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก4สมัยติดต่อกันเป็นทีมแรกโดยล่าสุดทางด้านของรอยคีนซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทางช่องสกายสปอร์ตก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้โดยกล่าวว่าในสายตาของผมแล้วอาร์เซนอลคือทีมที่มีความสามารถในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ในฤดูกาลนี้มากที่สุด รองลงมาก็คือลิเวอร์พูลและในตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจแล้วว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นจะสามารถรักษาความได้เปรียบคู่แข่งและเป็นทีมเต็งคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้อยู่เหมือนเดิมหรือไม่ผมนั่งดูเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ห้องส่งการเสมอ 3-3 นั้นเป็นผลเสียกับพวกเขาเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่เห็นเด่นชัดก็คือพวกเขาหิวโหยในชัยชนะเป็นอย่างมาก และเมื่อทำไม่ได้ความกดดันก็จะพุ่งเข้ามาหานักเตะในทีมแมนซิตี้เรื่อยๆแน่นอนว่าถ้าหากผมเดิมพันทีมแชมป์ฤดูกาลนี้แล้ว หลักก็ผมจะไม่มีทางแทงฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนเพราะตอนนี้ผมไม่เชื่อแล้วว่าพวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์ลีก ในฤดูกาลนี้ได้อีกครั้งในทางตรงกันข้ามผมเห็นทั้งอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลต่างก้าวขึ้นมาเป็นทีมที่ฟอร์มดีและมีลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะอาร์เซนอลที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความลึกรวมไปถึงการมีประสบการณ์ที่เคยผิดพลาดทำแชมป์หลุดมือเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นตอนนี้อาร์เซนอลจึงดีกว่าลิเวอร์พูลอยู่เล็กน้อยแต่ก็ไม่มาก และแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้น่าจะเป็นหนึ่งในสองทีมนี้ตามสายตาของผมทางด้านของเจมี่คาราเกอร์ที่ทำหน้าที่ในรายการร่วมกับรอยคีนนั้น ก็ได้แสดงความคิดเห็น ที่คล้ายคลึงกันโดยเชื่อว่า อาร์เซนอลในเวลานี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆการท้าทายแชมป์ในปีนี้จึงเป็นเรื่องที่สมศักดิ์ศรี และลิเวอร์พูลก็เป็นอีกทีมที่ไม่ว่าใครก็ประมาทไม่ได้ผมเชื่อว่าสองทีมนี้จะแข่งขันกันเรื่องความคงเส้นคงวา และผลการแข่งขันเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับอาร์เซนอลนั้น ผมมองว่าอาจจะเป็นตัวตัดสินแชมป์ได้เลย เพราะถ้าทีมไหนแพ้ก็จะถูกอีกทีมทำคะแนนทิ้งห่างในทันที และผมก็มองเหมือนกับรอยคีนว่าฤดูกาลนี้แมนซิตี้กำลังเจอบททดสอบอย่างหนักว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่ drop ลงไปในตอนนี้พวกเขาจะสามารถพลิกฟื้นกลับมาเก็บชัยชนะได้ 10-12 นัดต่อเนื่องเหมือนที่เคยทำได้ในอดีตหรือไม่ เพราะถ้าทำไม่ได้ฤดูกาลนี้ชื่อของทีมคว้าแชมป์อาจจะไม่ใช่แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่อาจจะเป็นลิเวอร์พูลหรือไม่ก็อาร์เซนอล เป๊ป กวาร์ดิโอลากับผู้จัดการทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเผชิญหน้าด้วยมา แน่นอนว่าคนคนนั้นต้องเป็นเจอร์เก้นคล็อปอย่างแรก ผมกับเขาเราเผชิญหน้ากันมาเป็นพันๆครั้งแล้ว มั้งทั้งตอนที่เขาอยู่ดอร์ทมุนด์และที่นี่อย่างที่สอง เพราะเขาเอาชนะผมเยอะมาก และนั่นเป็นความท้าทายเสมอที่จะเผชิญหน้ากับเขา ผมเคารพเขามากนะ เพราะแนวทางการเล่นของทีมของเขาเสมอทั้งที่ดอร์ทมุนด์ ไมนซ์ เมื่อก่อนและตอนนี้คือลิเวอร์พูล มันน่าดึงดูดเสมอในการคุมทีมของเขาและผมมักที่จะได้มุมมองในแง่บวกเสมอเมื่อต้องแข่งขันกับเขาเราเคารพ ซึ่งกันและกันอย่างน้อยจากมุมมองของผมและเขาคือคนที่ผมให้ความเคารพมากจริงๆ แน่นอนว่าเรามักที่จะมีข้อโต้แย้งกันเสมอ และผมต้องการเอาชนะเขาให้ได้ในทุกๆ ครั้งที่เราพบกัน นั่นคือความจริงแต่เขาเป็นคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของผมตลอด ระยะเวลาที่ผมเป็นผู้จัดการทีมมันยากเสมอ และยากมากขึ้นทุกครั้งที่เจอกับเขาและผมมีความสุขมากๆนะเมื่อเราเอาชนะพวกเขาได้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ